ฝากกดติดตามช่องกอนกวยสะเกดณฝรั่งแคนาดา พร้อมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
One, two, three, come on!
What you get from where durian? Huh, Papa?
Mm.
How much did durian? What you pay?
$108 million.
<laughs> Yes.
Jax, what are you doing?
Now we have to do some open durian ค่ะ ในรอบปีกับ
Oh my God.
1 ปีกับครึ่งนะคะ ที่ไม่ได้กินนะคะ เนี่ยค่ะฝรั่ง present smell smell little bit โอ้หอม โอ้ good
Okay.
ดูเรียนอ๋อดูเรียน นี่อะไรไม่รู้อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ค่ะหอม ทุเรียนสดๆนะคะ มาอยู่ปีกว่ายังไม่เคยได้กิน ดูนะคะ ราคาเท่าไหร่ Come to zoom this 15 เหรียญต่อปอนด์นะคะ อันนี้ก็6.76ก็ตีเป็นเงินก็108 108ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ how much in Thailand in a 2,000 2,500, right? Yes.
Be about 2,700, yeah.
Yeah, 2,000กว่า
2,700, because 108, right? So.
Yeah, 2,700ทุเรียนไทยก็แพงที่นี่ก็แพงกว่าจะมานะคะ นี่สดๆนะคะ ไม่ได้แช่แข็งหอม มันจะผ่าแล้ว จะผ่าแล้ว โอเค จะผ่าแล้วค่ะ เป็นนาวค่ะ <laughs> ติงตะดิงติง
Stop.
Not stop, take off. I to do show. โอ้ย มันแตกแล้วเนี่ยเห็นไหมมันแตกแล้วเนี่ย แตกแล้ว จะได้กินดีหรือเปล่าเนี่ย มันแตกแล้ว ถ้าอีกวันหนึ่งคงจะไม่ดีแน่นอนเลยเนี่ย โอ้ เกือบไม่ได้กิน ถ้าอีกวันหนึ่งคงจะเสียพอดีเลยเนี่ย น่าจะเปรี้ยวว่ามัน นี่
What's that there? Is that bad there?
I think it's tomorrow we cannot eat nothing. No, it's okay. ธรรมดาแหละมันมาไกล เนี่ยมันออกแล้วอะ เฮ็ดจังใดได้แม่ม่านอยากกินเนาะ อือ โอเค it's done now. It's done now? Yeah.
There's 5 pieces.
It's gone now. Ish. Yes.
Is that what normally is? 5 pieces in each one? Like 5 little compartments?
Yeah, all done. กินดูให้ taste first. กินได้อยู่ไม่ขม อร่อย <coughs> หวาน เล็กนิดนึงก็ถือว่าใช้ได้ ไม่เสียด กินวันละเม็ดพอ One test, Bob? You want to test? Jackie? มาฝรั่งกินทุเรียน He don't like it. <laughs>
Takes after his dad. Stop.
Yeah.
Yeah. Ken.
Yeah. บ๊ายบายไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ฝรั่งกินดูก่อน